สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับ เราจะมาให้อาหารน้องเต่ากัน เอ๊ะ แต่เต่าเราไปไหนเนี่ย เต่าเลยไม่ได้ใส่นั่นเอง นี่ตัวใหญ่ไหม นี่ใหญ่กว่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาอาหารมาให้เขานะครับ นี่นะครับทุกคน มันเป็นอาหารตามธรรมชาตินะ บัง enjoy กันมากอะทุกคนดูดิ ทั้งสองคนก็จะลายไม่เหมือนกันอะนะ ใครที่ไม่ชอบคลิปอันนี้นะครับ ก็กดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการให้อาหารจริงๆนะครับ ถ้าเราจะไปไหนเนี่ย ต่างจังหวัด 2-3 วัน 4 วันเงี้ย เราซื้อปลาที่เขาให้เป็นอาหารปลาใหญ่อยู่แล้วนะครับ แบบนี้ มาให้ไว้ให้น้องเต่าได้นะครับ น้องเต่าของเราก็จะกินอย่างเมามันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของอาหารที่หนุ่ยให้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีกุ้งบ้าง มีไรแดงบ้าง หนอนแดงบ้าง อาหารปลา อาหารเต่า มีกัดกันเองด้วยทุกคน มีแผลไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ เขาหลบทัน สงสัยคิดว่าเป็นปลาแน่เลย นี่นะครับ ให้น้องๆดูนะครับว่า พอน้องเต่าโตขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีทั้งนิสัยที่ แตกต่างกันนะครับ เหมือนคนเรานะ บางตัวก็จะกัดกันบ้างนะครับ บางตัวก็ไม่ดุ บางตัวก็ดุแล้วแต่ เพราะฉะนั้น ถ้ารักเต่าจริงๆเนี่ย ก็อย่าไปลูบหัวเขาเล่นเลยนะหนุ่ยว่า แต่ถ้าสนิทกันจริงๆ เช่นเราเลี้ยงตัวเดียวแล้วเราเล่นกับเขาทุกวันจนแบบสนิทมากๆ จนเรารู้ นิสัยเขาแล้วเนี่ย ก็คือเราต้องดูนิสัยเขานะ ต้องดูนิสัยนะครับ ไม่งั้นน่ะ จะโดนเขางับมือเอาได้นะ ถ้าโตไปแล้วเราจะไม่อยากเลี้ยงเขาอีกนะ แล้วก็จะกลายเป็นเอาเต่าไปปล่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงแล้วก็ ค่อยๆศึกษาสัตว์เลี้ยงของเราไปนะครับ อย่างหนุ่ยเนี่ยจะจับก็ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าต่อให้เลี้ยงดีแค่ไหน สนิทกันแค่ไหน ถ้าเกิดอารมณ์นั้นเขาไม่อยากให้เราจับ เขาก็โมโห เขาก็กัดเราได้นะครับ แต่หนุ่ยจะไม่โกรธเขานะ เพราะว่า เขายังอยากอยู่ส่วนตัวเขาเลย แต่เราอยากจะไปจับเขาเองอะ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ เลี้ยงเต่าก็ต้องระวังนะครับ เล็บด้วยนะครับ บางทีก็เล็บเต่าก็ต้องระวังด้วยนะ อาจจะข่วนมือข่วนอะไรของเราได้ ใครที่เลี้ยงเต่านะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ว่าตอนเต่าตอนเด็กกับเต่าตอนโตเนี่ย เขาจะอุปนิสัยต่างกันนะ แต่ถ้าใครที่เลี้ยงจนสนิทกันได้ จนแบบว่าจับได้ตลอดเวลาเนี่ย จริงๆเต่าหนุ่ยก็จับได้นะ แต่แค่ตอนนี้เราไม่ควรจะไปยุ่งกับเขามาก ตอนนี้เขากำลังกินนะครับ เห็นปะเขายังหลบกันเองเลย เขากินเนี่ยเราก็ควรจะปล่อยเขาไปนะให้เขากินได้อย่างอร่อยอร่อยนะทุกคน น่าจะพอแล้วไหมอ่ะ อิ่มหรือยัง จะได้เอาขัดกระดองซะหน่อย แต่การขัดของหนุ่ยเนี่ยไม่ได้ไปแบบถูแรงๆนะ เราก็จะใช้แปรงสีฟันนะครับ น่าจะใกล้อิ่มแล้วล่ะ ใกล้อิ่มแล้วว่าไม่ทันเนี่ย ถ้าเป็นปลาชนิดอื่นนะครับ เต่าน้อยก็จะงับไม่ทันนะ อันนี้เป็นแสงจาก ตู้ปักเป้านะครับ อันนี้เอามาถ่ายให้ดูนะใส่อ่างเอาไว้จริงๆหนุ่ยเลี้ยงนอกบ้านนะครับ จะมาให้ดูตอนเขากินอาหารน่ะ พอช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตอนกลางวันที่จะไปถ่ายข้างนอกนะครับ ทำงานนะครับก็เลยต้องมาถ่ายกลางคืนให้เพื่อนๆได้ ดูกันว่า นี่นะครับความแตกต่างระหว่างเต่าเด็กกับเต่าโตนะแล้วก็ ให้เพื่อนๆเข้าใจในธรรมชาติของเต่านะครับว่าจริงๆแล้วเขาอยากกินอะไรนะครับแล้วก็ให้เขากินนะครับ ให้ได้ลองดูก่อนลองกินปลากินกุ้งฝอยกินกุ้งตัวใหญ่ หรือกินเนื้อปลากินอาหารปลากินอาหารเต่าหลายๆชนิด แล้วเราก็ดูนะครับว่าเต่าเราชอบอันไหนเราก็เอาแบบนั้นให้เขา อย่างสองตัวเนี่ยก็ชอบคล้ายๆกันนะแต่ที่ต่างกันคือ ตัวนั้นจะชอบกินอาหารปลามากกว่าตัวนี้ชอบกินอาหารเต่ามากกว่าเท่านั้น แต่พวกกุ้งพวกอะไรก็กินเหมือนกันเนี่ยปลาก็กิน บอสซัมอิ่มละเมื่อก่อนบอสซัมตัวเล็กมากเลย คือคิดว่าจะโตไม่เท่าบัตเตอร์คัพแล้วนะครับ ฮัลโหล ว่าไง อิ่มหรือยัง การกินของน้องเต่านะครับก็ ทำใจหน่อยนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็เป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์ได้ แต่พืชเนี่ยเขาก็กินได้ประมาณสัก 10-20% ประมาณเนี้ยนะ ผักบุ้งก็กินได้นะเนี่ยเจ้าพวกเนี้ย กินผักเก่งมากยิ่งโตยิ่งกินผักเยอะกว่าเดิม ตอนเด็กๆกินผักแค่นิดเดียวเองนะครับพวกผักบุ้งสาหร่ายหางกระรอกอะไรที่มันเป็น ผักที่อยู่ในน้ำอะครับทุกคน มันเป็นเหมือนอาหารเป็นขนมนะครับพวกผักพวกนั้นอะอาหารหลักของเขาก็คือพวกเนื้อสัตว์แบบนี้ แล้วพวก พืชอะไรแบบนี้ก็เป็นขนมนะครับก็ให้เขากินเหมือนเป็นแบบ ขนมนะใส่เอาไว้เดี๋ยวเขาก็กินของเขาเองแบบนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะแทะเรียบเลยล่ะจะบอกให้ คิดว่าจะใส่สวยงามหรือเปล่าเลยเราอะ เราคิดไปเองเขานี่กินเป็นแบบขนมขบเคี้ยวเลยล่ะ กินเละเทะเลยล่ะพวกอะไรนะ พืชน้ำพวกนั้นอะ พวกผักอะไรแบบเนี้ย ใส่บอสซัมจะอิ่มแต่บัตเตอร์คัพยังไม่อิ่มเลยทุกคน หนุ่ยจะเลี้ยงสัตว์ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นหน่อยนะครับ ที่แบบไม่ได้จะถึงขนาดแบบว่า หนุ่ยเลี้ยงสัตว์ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงอะ่ะ ให้เขาได้มีชีวิตของเขาแล้วเขาก็อยู่ของเขานะครับ อันนี้แค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะ ก็จะไปจัดที่เลี้ยงให้เขาแล้วก็ให้อาหารแบบที่เราศึกษามานะครับ ว่าเขากินอะไรบ้างดูคลิปจากเพื่อนๆจากต่างประเทศบ้างนะครับ ที่เราไปหาดูแล้วก็ไปดูตามที่ เพจต่างๆ หรือว่าเว็บต่างๆ ได้บอกเอาไว้นะครับ ว่ากินอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มารวบรวมเป็น สิ่งที่เราจะมาเลี้ยงสัตว์เรานะครับ เป็นความรู้นะ จะเลี้ยงอะไรก็ต้องศึกษาก่อนนะครับ ดูเยอะๆ ศึกษาเยอะๆครับ คลิปมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ น้องๆดูก่อนนะ น้องเต่าของน้องจะได้ไม่เสียชีวิตกันนะ เต่าพี่ตอนนี้ก็ ปีนึงได้แล้วมั้งเนี่ยสองตัวเนี้ย แข็งแรงได้ขนาดนี้เพราะว่า เลี้ยงนอกบ้านนะครับ ทุกคนให้เขาได้แดดตามธรรมชาติเลย แล้วก็ทำที่หลบแดดไปด้วย นี่แหละครับสิ่งสำคัญ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย